มารับแขกมาแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ช่วงหัวค่ำมากันเรื่อยๆเลยนะครับ ไปต่อ วันนี้เรากลับมากันอีกแล้วนะครับ ที่ลุงเอกโฮมสเตย์คลองใหญ่จังหวัดตราดกับโฮมสเตย์หนึ่งเดียวในหมู่บ้านชาวประมง แห่งคลองมะขาม เรามากับความชุ่มฉ่ำที่ฝนโปรยปลายลงมา แต่เราก็ยังตกปลากันแบบไม่ย่อท้อนะครับ ระหว่างตกปลาก็พามาดูบรรยากาศฟ้าหลังฝนกันสักหน่อยครับ บรรยากาศหมู่บ้านชาวประมงที่รอบล้อมด้วยภูเขา
สิ่งแสนสวยงามล่องลอยบนฟ้าไม่มีจุดหมายเปิดมองนภาดวงดาวข้างกายไม่มีวันแตกสลายไม่อ่อนล้าเหมือนในวันเมื่อวาน
และวิวหมอก มารับแขกมาแล้วนะครับกินดีจนไม่รู้เลยนะครับ กินแทบออกตูดเลยนะครับ ตัวนี้ ไปกันต่อ มาอีกแล้วนะครับ ช่วงหัวค่ำมากันเรื่อยๆเลยนะครับ ไปต่อ งานบางส่วนของเราวันนี้ ไปกันต่อ มาอีกแล้วยิ่งดึกตัวยิ่งใหญ่นะครับ ทุกคนไปกันต่อกำเงินมาเพียงคนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ที่พักห้องแอร์พร้อมอาหารเช้า ตกปลาได้ที่หน้าห้องพักแบบในคลิปเลย เรื่องอาหารการกินนะครับ มาที่นี่ไม่ต้องห่วง ถามต้นน้ำซิเป็นไงบ้าง อร่อย อร่อยไหมหวานเจี๊ยบ ที่นี่ยังมีรถไว้ให้เด็กๆเล่นอีกด้วย ไปต่อ ไปต่อยัง บรรยากาศค่ำคืนนะครับของหมู่บ้านชาวประมง เราก็นั่งตกปลากันชิวๆแบบนี้ได้เลย